จะนำเครื่องราชบรรณาการที่ล้ำค่า ไปทูลถวายแด่องค์สเรมานนายของเจ้า ถ้ายังไม่สิ้นกังขา ก็จะเสียเวลาเลย ประหารกูเลย กูยอมตาย
งั้นมึงก็เป็นแพะรับบาปไปเถิดไอ้สมิงดำ
ช้าก่อนเพคะ
ภูมิใจเสนอ ปราสาทรักสเลมาน ยอดเจ้าพญาและน้องบีอนันต์
สมิงดำนำทัพเอ่ยกำกับพล ตกเป็นทาสไม่อาจทนจอมราชาขอท้าชน วัดเชิงชาย
ถ้าไม่ยอมสยบเอ่ยก็หัวให้
เราขอปลดอัดจะมา
ชีวิตนั้นเจ้าจะตายชีวิตนั้นต้องมาลายเอ้ย ไกลพัน
ในฐานะผู้นำ วันนี้ข้าพเจ้าสมิงดำ ขอประกาศให้รับรู้ว่า มอตมะ จะไม่ยอมตกเป็นทาส ม่านมันอะไรต่อไป
ครั้งนี้ถ้าหากว่าท่านพ่ายแพ้ ก็ต้องรับผิดชอบอย่างรุนแรง โดยอุบัติสงครามขึ้น ให้อาณาประชาราษฎร์น้อยใหญ่ทั้งแผ่นดินของเจ้า ทั้งแผ่นดินของเราได้รับความเดือดร้อนกับสงครามที่เจ้าก่อ
จัดการมันน้องพี่
เข้ามา
ท้าก่อน ข้ายอมวางอาวุธแล้ว ใจเย็นเถิด นายทัพแห่งม่านมันนาเล ข้าพเจ้าขอน้อมรับในความปราชัย ข้าขอเวลา7 วัน ให้ข้าย้อนรอยถอยหลังกลับมอตมะ ข้าจะนำเครื่องราชบรรณาการที่ล้ำค่า ไปทูลถวายแด่องค์สเรมานนายของเจ้า
ข้าให้เวลา7 วัน ส่วนอนุชาของท่าน จะเป็นองค์ประกันในแผ่นดินของข้า ถ้าหากบิดพลิ้ว ผิดแม้แต่วันเดียว ชีวิต อนุชาของท่าน ก็จะหาไม่
ข้าเชื่อในมันสมองสองมือของพี่ท่านอยู่ทางนี้ข้าจะดูแลตัวเองเป็นอย่างดีขอให้ท่านเดินทางโดยปลอดภัย
เชิญเสด็จ
พ่ายทัพกลับสู่นครโมตมะ ไม้สีจันทร์ พระคณิษฐาของสองกษัตริย์สมิงดำและสมิงเดช รับบทบาทโดยน้องจินตนาภูลราบ
อกของ คนเป็น น้องสาว เมื่อพี่ของเรา ออกรบ ศึกยังไม่จบ ให้หนักใจ คิดแล้วหรือไทยร้อนจี นี่พี่ ท่านไป ออกทัพ เมื่อไร จะกลับ เสียที
นำความปราชัยกลับสู่เมาะตะมะ
ฮะ
เสด็จพี่
กลุ่มหัวไทยเหลือเกิน
เป็นยังไงบ้างเพคะ ทำไมถึงได้ทำหน้าเศร้าคิ้วขมวดมาขนาดนี้
พี่แพ้สงครามกลับมาแล้วสิ
แพ้สงคราม
เห็นไหมพอแพ้ทัพปุ๊บมีคนเอาตังค์มาให้เลย
เสด็จพี่แล้วก็ ทำให้หม่อมฉันใจคอไม่ดีเลย
นึกว่างานนี้จะไม่ได้ก้มหัวให้ใครซะแล้วยอดจบยา ขอบคุณนะครับ มีใครจะเกทับมาให้ได้100แล้ว
เสด็จพี่เพคะแพ้ทัพมาเยี่ยงนี้แล้วเราจะทำยังไงกันดีแล้วเพคะเสด็จพี่
ตอนนี้ หมอตามะ ยังตกอยู่ภายใต้อำนาจของม่านบันดาเล สำคัญที่สุด น้องเอ๋ย ตอนนี้ชีวิตของสมิงเดช ถูกจับเป็นองค์ประกัน กำลังอยู่ในอันตราย วันนี้พี่จะต้องนำเครื่องราชบรรณาการที่ล้ำค่า ไปทูลถวายกับองค์สเลมาน ในวิกฤตก็ยังพอจะมีโอกาส ถ้าเรารู้จักฉลาดใช้ สติปัญญา หาหนทางรอด ผูกวัวผูกควาย ต้องใช้เชือกหนังขน หากจะมัดใจคนที่เป็นชาย ก็ต้องใช้สติลูกงามเยี่ยงเจ้า พี่หมายใจอยากให้เจ้า เดินทางมุ่งหน้าสู่ม่านมันนาเล ในฐานะ เครื่องราชบรรณาการในครั้งนี้ จะว่ายังไงเมยสีจันทร์
เสด็จพี่เพคะ ในเมื่อขณะนี้ บ้านเมืองของเรากำลังได้รับความเดือดร้อน หากมาแม้ว่าหม่อมฉันเป็นผู้ชาย หม่อมฉันคงออกไปสู้รบ เพื่อปกป้องประเทศราชได้ แต่ว่าหม่อมฉันคงไม่สามารถทำได้ หากว่าการเป็นอิรัสตรีของหม่อมฉัน สามารถจะปกป้องบ้านเมืองได้ หม่อมฉันก็ยินยอมเพคะ
สมแล้ว ที่เป็นราชกุมารีแห่งแผ่นดินมอตามะ ถ้าฉะนั้น เดินทางมุ่งหน้า สู่ม่านมันเลกับพี่เถิด บอกเมยสีจันทร์ ขวัญจิต โปรดแก่วิกฤตเหตุการณ์ ขึ้นเฝ้าจอมเวียงเอ่ยสำเนียงหวานหวาน ให้โพยภัย พ้นผ่านน้องพี่ ไปรับบทเฉลยกับพี่เถิดเมยสีจันทร์ ขึ้นเฝ้าสเลมานผู้มี เดินทางไปกับพี่เถิด
เพคะ
พี่จะดูแลความปลอดภัยให้เจ้าเอง
เหล่าหมู่มุขอมาตย์ขมนตรีพร้อมด้วยเฉลย มาหมอบเฝ้าณตำแหน่งแห่งที่ณบัดนี้ จอมกษัตริย์สเลมานแห่งมันนาเลเสด็จแล้ว พบและสัมผัสไอ้หนุ่มผู้นำทีมงานพระเอกนักร้องดารา วัฒนา อนันต์
ในยุครุ่งเรือง เมืองมันเล เรายอดเจริญนักรบ ทั่วทั้งปันนา มานอบนบ ประดุจทรงพบ ที่พึ่ง กลองศึกแตรสั่ง ดังเซ็งแซว ประดุจดังแวว เสียงซึ้ง
ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานพุทธิเจ้าข้า
หม่อมฉัน สมิงดำถวายพระพร องค์สเรมาน หม่อมฉัน ต้องกราบบังคมทูลขออภัยโทษ ในการกระทำที่มิบังควร กล้าเอาไม้ซี่ไปงัดไม้สูง คิดก่อสงครามปลดแอก หม่อมฉันได้ตระหนักถึงความผิดแล้ว มาในแผ่นดินของฝ่าบาทในครั้งนี้ หม่อมฉันได้นำเครื่องราชบรรณาการ ที่สูงค่าที่สุดแห่งเมาะตะมะ มาทูลถวายแด่ฝ่าบาท นั่นก็คือเมยสีจันทร์ พระคณิษฐาด้วยข้าพเจ้า ขอมอบให้เป็นสมบัติ ข้าบาทบรจาริกาแด่พระองค์พระพุทธเจ้าค่ะ
หม่อมฉันเมยสีจันทร์ เป็นกนิษฐาของเสด็จพี่สมิงดำและสมิงเดชแห่งเมืองมอตามะ ขอกราบแทบเบื้องพระยุคลบาทเพคะ
ทำตัวตามสบายเถิด เมยสีจันทร์พระน้องท่านแห่งมอตมะ เงยหน้า
หม่อมฉันขอสวามิภักดิ์ต่อพระองค์ท่าน พระองค์ท่านจะให้หม่อมฉันเป็นเยี่ยงทาส ทาสีหรือทาสา หม่อมฉันก็ยอม หรือแม้แต่กระทั่งชีวิตของหม่อมฉัน หม่อมฉันก็ยินดีและเต็มใจ ถวายให้เพคะ
เจรจาไพเราะสนอหู นุ่มนวลดุจสายน้ำ ทรงสิริโฉมเยี่ยงเจ้า สมเป็นเชื้อสุกุมารชาติแห่งแผ่นดิน เมาะตมะ
ขอพระทัยเพคะ
ข้าจะรับเจ้าไว้ เป็นกรรมสิทธิ์ของข้าสเลมานแห่งม่านมันเร สวยเยี่ยงเจ้า หากเอาไปเป็นทาสทาสีทาสา คงไม่เหมาะเป็นแน่ ชีวิตของเจ้า เจ้าบอกว่ามอบให้ข้าได้ เจ้าจะต้องเป็นที่จดจำของชาวมอตมะ และม่านมันเร สมิงดำและสมิงเดช
รับด้วยเกล้าไป
ขอบใจเจ้ามากจงจดจำชื่อเมยสีจันน้องเจ้าไว้
สเลมาน เฮ้ยสเลมาน ไม่สิจันน้องพี่ ไอ้ชั่ว สีจันทำน้องข้าทำไม ทำข้าจะดีกว่า
องค์เจ้าพระหฤโห พระไทยยังโกรธ กราดเกลียว
ชั่ว
กูไม่ใช่ชาย กระหายหิว จะให้ กูหิว ผู้หญิง ชายทูดหัวใส มึงก็ผู้ใหญ่ หัวเส แม้หญิงนางนี้ มีเสน่ห์ กูก็จะเท โยนทิ้ง กูไม่ใช่ชาย ใจเปราะ จะให้ มึงเกาะ เหมือนปลิง
ทำน้องข้าทำไม สเลมา
มองน้องสิ้นใจตายจากน้ำตาผมพรากไหลพลู แสนอดสู้ นั่งกอดศพ ไปสู่ ภูมิภพความนิ่ง
นี่หรือว่ายอดนักรบ ที่เขาเจนจบ ตำรา มาเชือดไก่ เชือดกา ไม่มีน้ำยา เย่อหยิ่ง คำระหำเหี้ยมโหด นี่หรือไอ้โคตรจอมคิง
ใจเย็นๆ
กูจะดันน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้าน ยืมมือชาวชัยปราการนี่แหละ มาดับอหังกามึง ไอ้สเลมัน
ไปเถอะ
หยิบดาบให้มั่นคง พ่อจะสอนเพลงดาบเพลงทวนให้